รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Energy ไฟว์ นะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมนั้นไปรู้ลึกรู้จริงด้านพลังงานก้าวทันนวัตกรรมและสามารถนำเรื่องราวของเทคโนโลยีนั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันของคุณผู้ชมได้นะครับวันนี้อยู่กับผมคุปมะรินครับ
Check and Clear เรื่องนี้ต้องรู้
ช่วงแรก Check and Clear เรื่องนี้ต้องรู้ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านคิดเหมือนกันนะครับว่าการใช้ชีวิตของเราณวันนี้ในแต่ละวันถือว่ามีความเสี่ยงอย่างมากอะไรก็เกิดขึ้นได้และจะดีแค่ไหนครับถ้าวันนี้เราสามารถบริหารความเสี่ยงได้ด้วยระบบเรื่องของกฎหมายและการประกันภัยนะครับซึ่งทุกวันนี้เรื่องของระบบการประกันภัยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราขึ้นมาทุกทีแล้วและความสำคัญในยุคก่อนกับยุคนี้นั้นจะมีอะไรที่มีความเหมาะสมและเปลี่ยนแปลงไปได้บ้างนะครับวันนี้เราอยู่กันที่สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือว่าคปภ.จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปพูดคุยพร้อมๆกันเลยนะครับ ซึ่งขณะนี้ครับช่วงของ Check and Clear เรื่องนี้ต้องรู้ผมอยู่กับคุณสิริภักดิ์สุวรรณทัศน์นะครับผู้อำนวยการกลุ่มงานกำกับผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ผมเชื่อว่าตอนนี้ประชาชนให้ความสนใจมากขึ้นเรื่องของการทำประกันภัยทำการประกันชีวิตพยายามหาข้อมูลทุกอย่างเพื่อบริหารความเสี่ยงกับสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ขณะนี้ก่อนอื่นคงต้องขออนุญาตเรียนถามท่านผอ.เลยก่อนนะฮะว่าความจริงแล้วเนี่ยการทำประกันภัยหรือการประกันชีวิตเหล่านี้เนี่ยมีความสำคัญกับคนเรายังไงบ้างครับ
ค่ะ เราถือว่าเป็นเครื่องมือในการบริหารความเสี่ยงอย่างหนึ่งนะคะ เหมือนเป็นเครื่องมือทางการเงินอย่างหนึ่ง อย่างเช่นในกรณีที่ในเรื่องของประกันชีวิต จะเห็นว่ามันจำจำเป็นทุกช่วงทุกวัยของคนอยู่แล้วนะคะ
ครับ
อาจจะเห็นว่าอย่างเช่นในช่วงของเรื่องของวัยทำงานนะคะ
อืม
ประกันชีวิตเข้ามาช่วยในมีบทบาทก็คือว่าหากเขาเขาเป็นเสาหลักของบ้าน เป็นกำลังที่หารายได้ให้กับบ้าน
ครับ
ถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาด้วยเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน
ครับ
มีลูกมีภรรยาอยู่ที่บ้าน ก็ได้รับความคุ้มครองจากกรมธรรม์
อืม ครับ
อันนั้นเป็นตัวอย่างของเรื่องของประกันชีวิต แต่อีกเรื่องนึงเนี่ยในมุมของประกันวินาศภัย
ครับ
จะเห็นว่ารถยนต์ที่ทุกท่านขับนะคะ ต่างตามกฎหมายบอกว่าต้องมีพรบอยู่แล้วคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ
อืม ครับ
อีกส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของภาคสมัครใจ จะเห็นว่ารถยนต์เนี่ยเป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดที่สุดที่ใกล้ตัว
ครับ
ท่านพิธีกรอาจจะเห็นชัดทุกคนขับรถกันอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยประกันรถยนต์เนี่ยก็จะมาช่วยเหมือนกันว่าหากไปเกิดเหตุชนกันใครจะเข้ามาช่วยเจรจาตกลงหรือว่าจ่ายค่าสินไหมตรงนี้
อืม ใช่แล้วครับ ครับ
งั้นเราก็คือถ้าเราซื้อประกันไว้ บริษัทประกันก็ช่วยเข้ามารับภาระบริหารความเสี่ยงให้กับเรา อันนี้ก็ต้องยกตัวอย่างให้ให้เห็นภาพค่ะ
ครับ พูดง่ายเลยว่าถ้าเราว่ามีการประกันภัยแล้วเนี่ยนะฮะไม่ว่าคุณจะประสบปัญหาเรื่องของภัยอะไรต่างๆทั้งชีวิตทั้งทรัพย์สินเราจะมีเรื่องของการชดเชยตรงนี้ช่วยคุณหลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นนี่คือระบบเรื่องของการประกันภัยนะความจริงแล้วเนี่ยฟังดูจากท่านผอแล้วมีหลากหลายมาก
ใช่ค่ะ
ความเป็นจริงแล้วณวันนี้เนี่ยเรื่องของการประกันภัยมีกี่แบบกี่ประเภทฮะแล้วมีกลุ่มคนประเภทไหนบ้างควรที่จะเหมาะสมกับการทำประกันประเภทไหนครับผม
ก็ก็ต้องเรียนว่าจริงๆประกันภัยเนี่ยเรียกว่าปัจจุบันน่าจะเข้าไปเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของคนมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
สมัยก่อนตอนตอนดิฉันเด็กๆเนี่ย
ครับ
ประกันภัยในมุมของผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมองว่าเป็นสิ่งที่ทั้งไกลตัวทั้งอาจจะกังวลว่าถ้าซื้อไปฉันจะดีไหมกับใช่ไม่มีความมั่นใจ
อืม ไม่มีความมั่นใจ ครับ
งั้นถามว่าทุกทุกวันนี้เราจะเห็นได้อย่างต่างประเทศ
ฮะ
คนหนึ่งมีประกันภัย
หลายอย่างมาก
มาก หลายอย่างหลายฉบับ
ครับ
ในมือด้วยซ้ำ
อืม
ประเทศไทยทุกวันนี้เริ่มเป็นแบบนี้แล้ว
ครับ
จะเริ่มจากเช่นประกันรถยนต์ที่เรียนไปนะคะ
ครับ
อย่างประกันชีวิตเนี่ยจริงๆมีความสำคัญในทุกช่วงวัย ตั้งแต่เด็กเลยอาจจะว่าซื้อไว้ให้ลูก
อืม
ตั้งแต่ว่าเป็นการออมเงินไว้เผื่อเป็นทุนทรัพย์เขาเวลาที่เขาเริ่มเข้าโรงเรียน
ครับผม
นะคะให้ให้มีเงินเก็บส่วนหนึ่ง เรื่องที่สองคือถ้าเกิดลูกของท่านเนี่ยเจ็บป่วย
ครับ
ก็ควรจะมีเรื่องประกันสุขภาพที่จะซื้อไว้ให้กับลูกด้วยนะคะ
ครับ
ถ้าในส่วนของเริ่มเป็นเรื่องของวัยทำงานละ เริ่มแบบมีรายได้เข้ามา สิ่งที่คุณน่าจะมีก็คือเรื่องของประกันสะสมทรัพย์ ซึ่งสะสมทรัพย์นี้คืออะไร
อืม
ก็คือว่านอกจากการให้ความคุ้มครองเรื่องเกี่ยวกับประกันชีวิตแล้ว
ครับ
ยังให้ความคุ้มครองเรื่องของการเรื่องออมเงินด้วย
อืม
อย่างเช่นกรมธรรม์ที่มีความคุ้มครองสิบปี
ครับ
กำหนดทุนประกันอย่างเช่นหนึ่งล้านบาทไว้
ครับ
หากคนคนนั้นเสียชีวิตในช่วงระยะเวลาสิบปี ได้หนึ่งล้านบาทจากบริษัทประกัน เขาก็จะจ่ายให้กับลูกให้กับคุณพ่อคุณแม่ของท่าน
ครับ
แต่หากอยู่ครบกำหนดสิบปีตรงนั้น ก็จะได้เงินก้อนหนึ่งตามที่เขากำหนดไว้มันก็เป็นเหมือนเรื่องของการออมเงินอย่างหนึ่ง
ครับ อืม
แล้วนอกจากนี้คนก็เข้ามาสนใจมากขึ้น เพราะเนื่องจากว่าเรามีเรื่องของมาตรการทางภาษีที่เข้ามาช่วย
ครับ
ก็คือเรื่องของลดหย่อนภาษีสำหรับผู้มีรายได้นะคะ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็สามารถควรจะซื้อประกันสุขภาพด้วย เพราะอาจจะต้องเห็นว่าวันนี้โรคภัยไข้เจ็บเยอะมาก
อืม เยอะมากครับ
เป็นทีค่ารักษาไม่ไม่ได้น้อย
ครับ
ก็ควรจะมีส่วนนี้ อีกส่วนหนึ่งเรื่องอุบัติเหตุ อุบัติเหตุนี่อาจเกิดได้ทุกวัน
ครับ
ประกันอุบัติเหตุเนี่ยทุกช่วงทุกวัยสามารถซื้อได้
ครับ
อันนี้นี่เป็นตัวอย่าง part หนึ่งของเรื่องของที่เกี่ยวกับเรื่องชีวิตเรื่องสุขภาพ
อืม ซึ่งครอบคลุมหมดเลยทุกเพศทุกวัยทุกกลุ่มคนนะฮะตั้งแต่วัยเด็กจนวัยทำงานวันหนึ่งถ้าเราเกษียณเนี่ยก็มีเรื่องของผลิตภัณฑ์แทบทุกประเภทรองรับอยู่แล้วด้วยคราวนี้พอพูดถึงเรื่องของอุบัติเหตุอันนี้อาจจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะคุณผู้ชมครับว่าทุกวันนี้ถ้าเรามองจากเรื่องของสถิติยกตัวอย่าง
ใช่ ถูกค่ะ ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
อย่างรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยโอ้โฮอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยมากความจริงแล้วเกิดพี่น้องที่ขับรถมอเตอร์ไซค์บ่อยๆเดินทางบ่อยๆแบบนี้เนี่ยนะครับเราเข้าไปดูแลเรื่องของประกันภัยกับพวกเขายังไงได้บ้างครับ
พอท่านพิธีกรพูดถึงเรื่องอุบัติเหตุ
อืม
จริงๆมันจะมีอีกฟากหนึ่งเขาเรียกว่าประกันวินาศภัย
ครับ
ขออนุญาตเอ่ยถึงก่อนนิดนึงอ่ะประกันวินาศภัยเนี่ยอันนี้คืออะไร
อืม ครับผม
จริงๆก็คือเรื่องของการให้ความคุ้มครองการเสียหายจากกรณีถ้าเกิดคุณมีทรัพย์สินต่างๆ ไม่ว่าเป็นเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัย
ครับ อืม
หรือท่านเป็นเจ้าของกิจการโรงงานอะไรก็ตามถ้าท่านมีทรัพย์สินที่ต้องดูแล
ครับ
ก็ควรมีประกันตรงนี้มาด้วย ไม่ว่าเป็นเรื่องของประกันอัคคีภัยอันนี้จำเป็นค่ะ
ครับ อ๋อ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของประกันรถยนต์
ครับ
ใช่ไหมคะ เรื่องประกันรถยนต์เนี่ยอย่างทุกท่านเห็นก็คือเรามีพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องของกฎหมายบังคับ ว่าทุกท่านที่มีรถเนี่ยที่จดทะเบียน
ครับ
หรือแม้กระทั่งตอนที่คุณต้องไปต่ออายุกับทางขนส่งเนี่ยก็จะต้องมีพรบอันนี้ก่อน
ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่กฎหมายบังคับ
อืม ครับ
นะคะ ส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเรียกว่าประกันรถยนต์ภาคสมัครใจ
ครับ
ก็คืออย่างที่ทุกท่านเห็นค่ะว่าชั้นหนึ่งชั้นสอง
เป็นทางเลือกเข้ามา
อ่านั้นเป็นเป็นทางเลือก
ครับ
ก็ต้องเรียนว่าพอเราโยงมาถึงมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ก็เป็นประเภทหนึ่ง คือรถรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยต่างต้องมีตัวพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถทั้งสิ้น
ครับ ครับ อืม
รถจักรยานยนต์มีอุบัติเหตุเยอะมาก
ครับผม
จริงๆมอเตอร์ไซค์เป็นตัวอย่างมากที่สุดที่เกิดอุบัติเหตุ
นั่นน่ะสิครับ
ก็เลยจะทำยังไงให้คนมีพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถซึ่งตัวพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถเนี่ย
ครับ ครับ
ให้ความคุ้มครองในเรื่องของหนึ่งคือเขาเรียกว่าค่าเสียหายเบื้องต้น
ครับ
ค่าเสียหายเบื้องต้นนี่คือว่าไม่ต้องพิสูจน์เรื่องถูกหรือผิดเลย
อืมคุณได้แน่ๆ
จ่ายก่อนอ่าจ่ายก่อนถ้าเกิดคุณเป็นผู้ประสบภัยกรณีเกิดเสียชีวิตขึ้นมา
ตรงนี้ ครับ อืม
เรียกว่าค่าปลงศพอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาท
ครับ
นะคะแต่หากมีการพิสูจน์แล้วว่าผู้ประสบภัยนั้นที่เป็นฝ่ายถูกความคุ้มครองเรื่องการเสียชีวิตเนี่ยก็จะเพิ่มวงเงินไปเป็นที่ สามแสน
อืม
บาทนะคะ
ครับผม
มันเป็นเรื่องของความห่วงใยละว่านอกจากจำนวนวงเงินที่กำหนดไว้ที่ สามแสน เนี่ยจะเพียงพอหรือไม่
ครับ
เราก็เลยมีการกำหนดมาตรการเพิ่มเติม
อืม
ที่จะมีการเพิ่มวงเงินความคุ้มครองไปเป็นที่ ห้าแสน บาท
ครับผม
เรื่องของเสียชีวิตนะคะ
ครับครับ
ซึ่งจะมีผลประมาณเดือนเมษายนในปีนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในเรื่องของประกันตัวภาคบังคับแล้วภาคสมัครใจ
ครับ
รถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ก็สามารถมีภาคสมัครใจได้เหมือนกันนะคะนี่ก็ต้องเรียนเป็นเบื้องต้น
ครับ ท้ายนี้นะครับมองแล้วว่านี่คือตัวอย่างส่วนหนึ่งเท่านั้นเรื่องของความสำคัญที่เกิดขึ้นกับการประกันภัยซึ่งจะครอบคลุมทุกเรื่องเลยนะฮะถ้าวันนี้ประชาชนมีปัญหาเอ๊ะจะเคลมยากไหมจะขอค่าชดเชยยากไหมหรือจะหาข้อมูลจากแหล่งไหนที่เป็นข้อมูลสำคัญประชาชนต้องเริ่มต้นจากตรงไหนก่อนครับ
ค่ะ ถ้าคนที่ยังไม่เคยมีประกันภัยเลย
ครับ
จริงๆในมุมของสำนักงานคปภ.เนี่ยเรามีหลายช่องทางด้วยกันช่องทางแรกเลยนี่ก็คือเป็นเว็บไซต์ของสำนักงานคปภ.
ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ไอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเรามีสายด่วนคปภ.โทรง่ายๆเลย
ครับ
หนึ่งหนึ่งแปดหก นะคะ
ครับ
สามารถให้บริการท่านเนี่ยในเวลาทำการจันทร์ถึงศุกร์นะคะ
ครับ
เพื่อตอบรับโลกของเทคโนโลยีที่ที่เข้ามา
ครับ
เรามีแอปพลิเคชันกลางรอบรู้ประกันภัยนะคะ ที่สามารถให้ทุกท่านดาวน์โหลดได้ไม่ว่าเป็นระบบ iOS หรือ Android
ครับ
มีข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ประกันภัย ข่าวสารต่างๆ กิจกรรมของสำนักงาน
ครับ
เรื่องของการรณรงค์ต่างๆ ก็มีอยู่ในนี้ด้วยทุกท่านได้ศึกษา ภายหลังซื้อแล้วก็ต้องตรวจสอบเงื่อนไขให้ดีหากจะต้องมีการมาขอชดใช้ค่าสินไหมว่ากรมธรรม์นั้นคุ้มครองหรือเปล่านะคะ
ครับคุณผู้ชมครับฟังจากท่านผอ.สิริภักดิ์แล้วทำให้รู้สึกว่าวันนี้ตัวเราเนี่ยอยากจะทำประกันภัยขึ้นมาบ้างหรือยังครับที่สำคัญนะวันนี้ภายใต้การทำงานของคปภ.เรามีเรื่องของผลิตภัณฑ์และข้อมูลที่หลากหลายมากมายแต่สิ่งที่มีความสำคัญมากที่สุดก็คือว่าคุณผู้ชมนั้นต้องรู้เรื่องของข้อกฎหมายและรายละเอียดก่อนที่จะทำประกันภัยที่มีความเหมาะสมเพื่อบริหารความเสี่ยงที่ถูกต้องกับคุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณสิริภักดิ์สุรทัศน์ครับผู้อำนวยการกลุ่มงานกำกับผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตเป็นอย่างสูงนะครับขอบพระคุณนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้าพบกันใหม่ในช่วงของ Innovation Focus เจาะนวัตกรรมกันนะครับ